คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ดินลงพื้นที่บริเวณเกาะญวนเพื่อตรวจสอบและบูรณาการหน่วยงานแก้ปัญหา คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ดินบริเวณเกาะญวนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นำโดยพันเอกสุภเลิกสถาพรผลรองผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่สามสิบเอ็ดพร้อมด้วยที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ผู้แทนปลัดจังหวัดนครสวรรค์เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์และคณะนายทหาร ได้ลงพื้นที่ร้องเรียนท้ายเกาะญวนตามคำสั่งจังหวัดนครสวรรค์ที่ หกร้อยเจ็ดสิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนลงพื้นที่คณะทำงานได้ร่วมประชุมรับทราบปัญหาความเป็นมาข้อร้องเรียนและข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีบัญชาให้จังหวัดนครสวรรค์เร่งแก้ไขปัญหาและพื้นที่เกาะญวน โดยหลักการแก้ไขปัญหาคณะกรรมการจะยึดตามข้อมูลเอกสารทางราชการประกาศกฎหมายที่เกี่ยวข้องผลประโยชน์ของประเทศชาติหลักธรรมาภิบาลและข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม นายพินโยหิตโกเมศที่ดินจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่า ตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้แจ้งผลการวินิจฉัยเรื่องร้องทุกข์ของนางสายหยุดทองประภัย เกี่ยวกับที่ดินบริเวณเกาะญวนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์คณะที่หนึ่งได้พิจารณากรณีนางสายหยุดร้องเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ไม่ดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ร้องทุกข์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ธนารักษ์จังหวัดและนายอำเภอเมืองนครสวรรค์คัดค้านการออกโฉนดที่ดินบนเกาะญวน ปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่ดินอำเภอปากน้ำโพเดิมอำเภอพยุหคีรีอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จะต้องเข้าสู่ระบบกระบวนการพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐ ของคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ดินของรัฐจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งมีคณะกรรมการระดับจังหวัดที่เกี่ยวข้องร่วมกันพิจารณาตามระเบียบทางราชการระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นอกจากกรณีของผู้ร้องแล้วยังปรากฏว่าการ บริเวณเกาะญวนมีที่ดินมีลักษณะทำนองเดียวกับที่ดินผู้ร้อง กล่าวอ้างสิทธิ์ในที่ดินซึ่งได้ทำการซื้อขายกันต่อมา โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกโฉนดที่ดินให้แก่ราษฎรอื่นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด รวม หก รายเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ไร่ คณะกรรมการได้สรุปสาระสำคัญเสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเพื่อให้มีข้อสั่งการที่สำคัญคือ ให้สำนักงานที่ดินที่ดินจังหวัดนครสวรรค์และอำเภอเมืองนครสวรรค์ร่วมกันตรวจสอบจำนวนที่ดินที่แจ้งสคหนึ่งหรือโฉนดที่ดินทับเขตสงวนห่วงห้ามและให้อธิบดีกรมที่ดินหรือรองอธิบดีที่ได้รับมอบหมายใช้อำนาจตามพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่เก้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สั่งเพิกถอนหรือแก้ไขโฉนดที่ดินที่ออกโดยไม่ชอบกฎหมายหรือผิดพลาดคลาดเคลื่อน ให้กระทรวงมหาดไทยควบคุมดูแลดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยไม่ชักช้า ให้กระทรวงกลาโหมสั่งการให้มีการดูแลรักษาที่ดินที่สงวนห่วงห้ามตามประกาศพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่ดิน อำเภอปากน้ำโพอำเภอพยุหคีรีอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ซึ่งสงวนห่วงห้ามที่ดินไว้ในราชการทหาร